อาจารย์เฟิร์ส The Magic Academy สาขาเชียงใหม่ตัดสินใจมาเป็นเทรนเนอร์ของที่นี่นะคะ อันดับแรกเลยที่เนี่ยมีความน่าเชื่อถือ จะให้ความรู้อะค่ะกับคนทั่ว ๆ ไป อยากให้เขาดูแลตัวเองได้ หรือว่านำความรู้ที่เราจะไปถ่ายทอดอะไปประกอบอาชีพต่อได้ค่ะ จากประสบการณ์นะคะที่เป็นผู้แทนยามาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี ความรู้ตรงนั้นนะคะมาใช้ประกอบกับการสอน เป็นเทรนเนอร์ความงามของ The Magic Academy สาขาเชียงใหม่ค่ะ ผู้แทนยานะคะก็พลิกผันตัวเองมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความงามแล้วค่ะ เราก็ใช้ประสบการณ์ที่มีของเราเกี่ยวกับยาแล้วก็วิตามินกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน ingredient ของผลิตภัณฑ์ค่ะก็พร้อมที่จะสอนนักเรียนกับนักเรียนทุกๆท่านค่ะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้นำความรู้ ให้นำความรู้ไปใช้กับผู้ที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้า ความหย่อนคล้อยของใบหน้าค่ะ ยกกระชับกันได้ การเรียนที่นี่นะคะ ก็เรียนแบบสนุกค่ะ ที่นี่ดูแลอบอุ่นและเป็นกันเองมาก ให้ความรู้ให้เทคนิคให้ประสบการณ์เยอะๆ หลายอย่างเลย แถมที่สำคัญมีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ พอดีว่าช่วงที่มาเรียนที่นี่เนาะตรงกับวันเกิด เขาก็มีจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ด้วย คือแบบเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยค่ะ ความรู้ที่ได้รับก็จะนำไปต่อที่สาขาเชียงใหม่ค่ะสอนแบบจับมือทำค่ะ ได้รับความรู้กันไปง่าย ๆ เลยค่ะ ธุรกิจความงามครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดหน้า สปาศีรษะ